สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเผาแร่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้มีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือ เตาเผาถ่านกับเตาเผาแร่นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าแร่สีแดงๆเนี่ยหามาจากไหน เดี๋ยวผมจะพาไปหานะครับ เจอแล้วนะครับ โดยคุณต้องเข้ามาในเขตป่า Black Forest นะครับ เพื่อมาหาสุสานนี่นะครับ โดยหน้าตาลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ครับผม โอเคเข้าไปเลย เข้ามาให้ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่จะมี monster โครงกระดูกเยอะอยู่เหมือนกัน โดยลักษณะ item จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เก็บได้เลย โดยหลังจากที่เราเก็บคมมาแล้วนะครับ ก็ให้เราสามารถทำได้เลยครับผม โดยวางเตาถ่านเอาไว้อันหนึ่ง แล้วก็เตาเผาแร่ไว้อีกอันหนึ่งนะครับ พอหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เอาไม้เนี่ยมาใส่ไว้ในเตาเผาถ่านก่อนนะครับ ใส่ให้เต็มไปเลย หลังจากที่เผาเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เอาเตรียมถ่านเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมแร่เอาไว้ โดยผมได้เตรียมของเอาไว้แล้วนะครับ อันนี้คือผมจะมาเผาแร่เหล็กให้ดูแล้วกัน โดยให้เอาแร่ถ่านเนี่ยเอาใส่ไว้ทางขวานะครับ อ่า แล้วก็เอาแร่ที่เป็นธรรมดาจะใส่ไว้ทางซ้ายครับ เนี่ยครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้แร่ที่เผาออกมาเสร็จแล้วนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ บาย